กซึ่งเป็นหญ้า ธรรมดา แต่ว่ามีคุณสมบัติ ที่จะช่วยให้ พืช ในที่ต่างๆมีประโยชน์ขึ้นมา อย่างมหัศจรรย์ คือว่า ไม่ได้นึกเลยว่า จะใช้หญ้าธรรมดานี้มา ทำให้การเพาะปลูกดีขึ้น แล้วก็ท่านก็บอกว่าจะไปทำที่ไหนก็กราบบังคมทูลว่า ทำในที่ที่ เคยทรง ปฏิบัติก็คือ ในที่ภูเขา ส่วนหนึ่ง ที่ภูเขานั่นก็ที่ที่โปรดมาก ที่ ดอยตุง ที่ ถ้าไม่ได้ใช้ หญ้าแฝกนี้ซึ่งได้พบ จะทำให้ ที่ท่านั้นไม่เจริญ เราเจริญอย่างไรก็ทำให้ ที่ ตามปกติเราเห็น ไม่ หญ้า พืชต่างๆขึ้น ไม่เป็นปกติ คือหมายความว่าหญ้าไป กลุ่มไปปกคลุม ที่ทำให้ ที่นั้น ไม่ บริบูรณ์ แต่ว่าหญ้าแฝกนี้ถ้าเลือก ทดลอง หญ้าแฝกที่เป็นประโยชน์ จากหญ้าแฝกที่หลายชนิด จะทำให้ดีที่ แถวนั้นเจริญ ดีขึ้น โดย ทำให้ ที่เหล่านั้น มีความ บริบูรณ์ขึ้น โดยการเลือกหญ้าที่เหมาะสม และปลูกในทางที่เหมาะสมที่ถูกต้อง จะทำให้ ที่เหล่านั้น สามารถจะทำประโยชน์ได้ แล้วก็ ทูลถวาย ว่า จะทำให้ที่เหล่านั้น มีความ เจริญ จะใช้ประโยชน์ของที่นั้น ดีมาก แล้วเล่าให้ท่านฟังว่าจะทำให้ ที่เหล่านั้น มีความอุดมสมบูรณ์ 17 ปีที่ได้ทำการ ทดสอบนี้ ก็ได้ ปรากฏผลว่า ได้ ประโยชน์อย่างยิ่ง ทั้งมี หญ้าแฝกชนิดต่างๆ จาก ของเมืองไทยนี้เอง ที่ได้ประโยชน์ และทั้งหญ้าแฝกที่ได้มาจากประเทศอื่นๆทำให้เป็นประโยชน์ต่อ การเพาะปลูก หลายแห่ง ซึ่งก็ เป็นอย่างที่ว่าตั้งแต่ต้นเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ แล้วก็ ผู้ที่เป็น ได้ศึกษานี่ มีทั้งผู้ใหญ่ ทั้งผู้เชี่ยวชาญ ทั้ง ผู้น้อย ได้ ทำประโยชน์ ต่อ เกษตรกรรมในประเทศ และนอกประเทศด้วย ฉะนั้น ต้องให้ทราบว่าที่ได้ทำ ที่ได้ศึกษานี่ มีประโยชน์ ทั่วประเทศและ ทั่วภูมิภาค ของ โลก เพราะนั้นก็ที่ท่านได้ช่วยกันทำเป็นประโยชน์จริงๆ ถึงต้อง ขอขอบใจที่ท่านทั้งหลายได้ ทำ ประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อการเกษตรและการเพาะปลูก โดยเฉพาะในเมืองไทย ก็ได้ช่วยให้ ประเทศ มีความเจริญ ขึ้นอย่างมาก อย่างแปลกประหลาด ดังนั้นต้องขอบใจท่านที่ได้ช่วยกัน ทำมีคนหลายคนไม่เชื่อ ว่า หญ้าธรรมดานี่ อย่างเดียว จะช่วยประเทศให้รอดพ้นจากอันตราย หลายอย่าง คนบางคนก็ บอกว่า หญ้าเนี่ย มันเป็นวัชพืช แต่คนที่นักศึกษาออกมา ยืนยันว่าหญ้าแฝกนี่ไม่ใช่วัชพืช เป็นหญ้าที่มหัศจรรย์ เป็นหญ้าที่ช่วย ประเทศชาติ ฉะนั้นก็ที่ ท่านได้ทำมาเป็นเวลา แรมปี เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง และเป็นสิ่งที่ช่วย ประเทศชาติ ให้รอดพ้นจากอันตราย หลายอย่าง ก็ต้องขอบใจท่าน ที่ได้ตั้งใจ ทำงาน แม้จะเป็นงานที่ เหน็ดเหนื่อย เพราะต้องไปทุกแห่ง แล้วต้องไปหาหญ้านี้ นานาชนิด แล้วก็ หาวิธีที่จะปลูกให้ดีที่สุด ได้ไปเห็น บางแห่งก็ได้ตั้งใจ เจ้าหน้าที่ได้ตั้งใจปลูกให้ดีที่สุดให้ได้มากที่สุด แล้ว ได้ผลจริงๆฉะนั้นก็ต้องบอกท่านว่างานท่าน เป็นงานที่ ง่าย อย่างหนึ่งแต่ในที่สุดก็เป็น งานที่ ได้ประโยชน์อย่างยิ่ง และได้ เกิด ประโยชน์อย่างมาก เหน็ดเหนื่อยที่ในการทำก็ต้องไปทุกแห่ง เราจะต้อง พยายามต่อสู้ เพื่อดู ว่าที่ไหนเหมาะสม ในการทำการเพาะปลูกหญ้าแฝก และ การศึกษาให้ดีที่สุดแต่ในที่สุดก็ได้ผล ในการทำงานนี้ ได้ประโยชน์ขึ้นมา อย่างยิ่ง น่าตื่นเต้น อย่างเช่นที่ สมเด็จพระบรมราชชนนี ท่าน มีความตื่นเต้น ในการงาน ปลูกหญ้าแฝก ปลูกหญ้าเนี่ยหญ้าธรรมดา ปลูกหญ้าเพื่อช่วย การเกษตรกรรม และการ สร้าง ความเจริญ แก่การเกษตร และ การศึกษาของ การสร้าง แม้จะ สร้างถนน สร้าง ไรนา ให้ได้ผลดีที่สุด ก็ต้องขอบใจท่าน ที่ได้ช่วยกัน ทำด้วย ความ ต้องบอกด้วยความเหน็ดเหนื่อย ท่านก็ได้ ตอนนี้ได้ประโยชน์ ตอนนี้ ได้ผลดี และยังมีผลต่อไปอีกมากมาย ก็ต้องขอบใจท่านทั้งหลายที่มีความเพียรอย่างนี้